ผมปาล์ม Homeday วันนี้พาชมโครงการ The Niche รังสิตคลองสามทาวน์โฮมหรูสไตล์ฝรั่งเศส บนทำเลรังสิตลำลูกกาคลอง สาม เดินทางสะดวกทั้งวงแหวนกาญจนา ดอนเมืองโทลล์เวย์และรถไฟฟ้าทั้งสองสายอีกด้วยครับ พร้อมคลับเฮาส์ที่ดีไซน์ตามแบบประตูชัยฝรั่งเศส ครบครันทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และ table tennis room ท่ามกลางสวนสวย ผ่อนคลายได้ทั้งวัน และอุ่นใจไปกับระบบรักษาความปลอดภัยถึง สอง ชั้น พร้อมดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ กับทาวน์โฮมแบบแรกแบบบ้านโบเนอร์ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ space เป็นสัดส่วนทั้ง Living Dining และ Kitchen Area ได้อย่างลงตัวครับ ห้องนอนชั้นล่าง รองรับครอบครัวขยาย และห้องน้ำพร้อมใช้งาน รองรับการต่อเติมหลังบ้านทำครัวปิด และห้องซักรีดได้เลย ส่วนด้านบนชั้น สอง Master Bedroom มีระเบียงรับวิวหน้าบ้าน พร้อม Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวสำหรับห้องนอนรองได้ space กว้าง ขนาดกำลังดีทั้ง สอง ห้อง รองรับเด็กๆทั้ง สอง คนได้สบายๆ พร้อมห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้งานร่วมกันได้เลยครับ และแบบบ้านเพลนมอง พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ space แบบกว้างๆ แยกส่วนนั่งเล่นรับแขกได้สบายๆ ต่อเนื่องห้องทานอาหารและห้องครัวได้อย่างสวยงามครับ รองรับการต่อเติมหลังบ้าน และฟังก์ชันห้องน้ำให้มาครบครันพร้อมใช้งานอีกด้วยครับ Master Bedroom มาพร้อม Walk-in Closet เชื่อมต่อห้องน้ำเป็นสัดส่วน space ลงตัว รองรับครอบครัวขยายได้ห้องนอนรองทั้งสองห้อง และห้องน้ำพร้อมใช้งานร่วมกันได้ครับ เพื่อคุณภาพชีวิตและฟังก์ชันคุ้มค่า ต้องที่นี่ The Nice รังสิตคลอง สาม ได้เลยครับ
Homeday.